ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พาท่านผู้ชมนะคะมาเอ่อตามตัวเลขโชคลาภนะคะ กับน้องปลายข้าวนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วนะคะ น้องก็ให้สองสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินอาจจะมาช้าหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่ามานะคะ วันนี้เป็นวันที่ เอ่อวันนี้วันที่สามสิบนะคะสามสิบมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าน้องปลายข้าวอยู่หรือเปล่านะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะขออนุญาตเข้าไปถามดูข้างในก่อนนะคะ ไม่รู้ว่า อยู่หรือเปล่าเนาะ มีไผอยู่บ่จ้า สวัสดีค่ะ คุณตาคุณยายน้องไปเขาอยู่อยู่บ่เนาะ โอ้อยู่ในมุงผู้เด้อวันนี้ท่านผู้ชม น้องไปเขา
ผู้ไปซื้อ ผมก็มา
โอ้คุณตาอยู่อยู่ตัวนี่
ไปซื้อ คนเขาก็มา
เอฟ ซี เอฟ ซี ให้มาถามมาหามาทักทายแม่คุณตา ลูกหลานนั่นก็เลยมาเล่นน้ำแม่ค่ะ จักสะดวกบ่บุเนาะ
โอ้ยมาเจ็ดจังหวัดอุบลเลยที่
ฮะ
จุลินก็มาแม่ว่าเนี่ย มันก็ดังครับเลยเลย
กับ กับหมู่กันนี่ล่ะคุณตา
นี่
ค่ะ แต่ว่าเข้าเจ้ามาก่อน
โฆษณาคนก็มาหลายแท้
เฮ็ดจังไดลูกหลานอยากมารบกวนแนวทางอีกคือเก่าแหม
เขาเรียกว่าล้านเปอร์เซ็นต์เขาก็มาทั่วประเทศได้บัดเนี่ย
เข้าเจ้าว่าโอ้ย
ล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยล้านเลขรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เขาไม่มีประกันล้านเปอร์เซ็นต์เสีย
คุณ คุณคุณคุณตาละหวัดดีอีกรอบค่ะ คุณตา
ตาสวัสดีครับ
แล้วก็บอกตัวเด่นให้
บอกบอกไว้แล้วว่าขังค้างไว้แล้วบ่พอว่าจะได้ก็ว่าหัน
รักมันจะมาตัวไหนบอก
พอว่าจะได้ก็ค้างไว้แล้ว
เอ้ยบอกก่อนว่าปีบอกก่อนครั้งไว้แล้วเมื่อนี้ก็ครั้งเดียว
เลข
พ่อพ่อต้องซุกขังตัวใดไว้จ้างวดนี้
เอ้ยเดี๋ยวยังบอกกันสวยเอ้ยใจห้อนนึกตัว
ใจห่อนนะ
เดี๋ยวจะบอก
พ่อแล้วมาแล้วขังไว้เด้
ค่ะคุณพ่อนะคะ คุณพ่อค้างไว้แล้วนะคะ
เดี๋ยวจะไปยกคู่กันมาเลย
โอ้ย คือดีแท้ไหมพ่อค้างไว้ทาแล้วไหม
เดี๋ยวให้ ไปยกคู่ก่อน
แล้วก็ไม่ได้ถามเลยยังไม่ได้ใส่
อีหยังก็พ่อ
ไม่ได้ถามว่าที่บ้านเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
สมหนูเอาหนูเคยมาอยู่พ่อคือว่าคือลืมหนู
ก็บอกสิทุกงวด ก็ไม่เจอบ่ตัวนี้สิมาตัวนี้สิมา
<laughs> ค่ะ
จะไปซื้อตัวนี้เด้อก็จะบอก
ค่ะ
บอกคู่พร้อมตัว
ค่ะ
แล้วก็ไปสนใจเลขพื้นเลขผีตาผีปูพกไม่ได้ไป พูดล่ะกรุงเทพไปบอกมันมันก็ไปทั่วที่ตัวบัดตัวก็ลืมเฮาเสร็จที่ไหนบุ
ค่ะ
เจ้าอยู่ไหนโอ้ยพอบอกถึงกรุงวัดก็ด้วยเนาะแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือการบอกถูก
ค่ะ
รับประกันวันนี้ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
เขียนให้ลูกเบิ่งแหน่พ่อพ่ออยากเห็น อยากเห็นเนาะ
เรื่องมามาด้วยกันก็บอก
พ่อแห้งสายตาดีเนาะ
คุณตารับประกันห้าล้านเปอร์เซ็นต์เด้อมาเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้จะมาตัวนี้ ถ้าพี่บอกเป็นคู่กัน
ค่ะ
มึงยึกยักได้ทางนี้มึงยึกยักได้อ
อย่ายึกยักเลยแม่นบ่
ครับ
มึงบ่ต้องยึกยัก
มึงลอกรถเท่าไหร่
ค่ะ
ลอกรถ ขาดเพื่อเก่า
ครับ
มาหาก็เสนอรถกันล้านหาล้านเปอร์เซ็นต์
อยากลอกลอกไปรัฐบาล
มึงรอรถกูบ่ตื่น
บ่ตื่นเลย
มึงเอาโชว์กันปู้มาหาไปใหญ่
ค่ะ จะได้กับพ่อใหญ่ลอกไปแล้วบ่เกี่ยวกันเลย
เจ็ดสิบแปดถึงวันบ่เคยผ่าน
ค่ะ
ท่านสามารถประกันล้าน
อ่ะท่านผู้ชมกับแนวทางคุณอันตาท้องสุกนะคะแปดสิบงวดใช่ไหมคุณตา
ร้อยกว่างวด
แน่เป็นรอย
จะว่าแปดสิบต่อไป
เป็นรอยนะ
แล้วหน่วยละสิบนะ
โอ้ค่ะ
บนล่างพร้อมหน่วยสิบหน่วยสิบชื่อง่ายหน่วยสิบหน่วยสิบหน่วยสิบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะบ่ได้ขี้คุยเลยเนาะ
บ่ได้ขี้คุยถ้ามันเสียไม่สวามโดด บ่ได้สวจักเสีย
<laughs> ค่ะ
โจ้ไป
ครับ
ค่ะโอ้
แล้วได้อยู่บ่
อัน
สนใจมาก
จะได้กันจะลืมเขียนให้ลูกเบิ่งเด้
เอาปากกามาก็สมุดนี่บ่
แฟนคลับนั่นอันมักมักฟังคุณตาเว้านะเพิ่
สมมติ
นี่
นว่ามีความสุขมันม่วน
สมมติปากกา สมมติปากกามาเนอร์น้องไฟเขาเตือนนะบอก
อ่ะพ่อ
น้ำจิตน้ำใจจาก
ไปเขาอาบน้ำ
ว่า
ลูกจากหลานเนาะค่ะเนาะเอาคุณพ่อนางคุณ
เลยค่ะพ่อนั่งนี่ พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อ
ไปเขาอาบน้ำกันค่ะ
ก็เป็นส่วนเลขผีก็ไม่เกี่ยว นะ ไม่เกี่ยวเลขใครทั้งสิ้น อันนี้เลขปู่สุขคนเดียว
เลขปูสุก
ลูกปู่สุขคนเดียวรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์หาล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กันบอก
ค่ะ
เอาไม่ว่าสุหามหมด
ค่ะ เลยถ้าคุณพ่อว่าถูกจริงๆหลานก็จะดูตัวเลขจากคุณพ่อ แต่ก็เป็นแนวทางให้กับแฟนคลับแฟนช่องเท่านั้นถ้าใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ใช้วิจารณญาณนะคะ ท่านผู้ชม
ถูกจริง
เป็นแค่แนวทางนะคะ
ค่ะ
ๆเออ
พ่อแม่พี่น้อง
ท่านท่านผู้ชมก็ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ
คุณตาท่องสุขกำลังเขียนนะคะ
ชมเพื่อเอ่อ ใช้วิจารณญาณในการรับชม
คุณตาทองสุข เขียนมา
ออกมา
นะคะ
ตัวเลขนะครับ
หนึ่งตัวแล้ว
ครับ
ออกมาหนึ่งตัวแล้ว
ตัวไหนจะมา นี่เลขหลักนะนี่ เรามาลูกออกมา ห้วยมันก็มาเอาสิวะ ก็แตกประหลาดก็บ่รู้
เก้าสี่ครับ
เออมันบ่ได้หมดห้วย
ครับ
โอ้ท่านได้หมดนะคะ สองโตมันบ่มาดอกพ่อต้องเอาให้อีกบ่
เก้าสี่
ป้าดคือเขียนงามแต่คุณพ่อ ป้าด
เก้าสี่หกสามครับ
เก้าสี่หกสาม
เก้าสี่หกสามนะคะ
อันนี้เป็นเลขอะไรรู้จักบ่ เลขหลัก
ครับ
อ๋อ
แล้วพ่อสุขจะขังหนีไม่ได้
ผมเป็นเลขหลัก
อ๋ออันตัวนี้บ่พ่อว่าสีขังนั่น
อ๋อ
ขังมันเลยออกก็ได้ได้ขาด
ค่ะป้า
รัฐบาลจะปล่อยซึ่งนี่ละมา
ป้าดค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว
ครับ
สิครั้งเก้าสี่กับหกสามนี่นะ
รอ
เออ
พ่อสี่โตอยู่น้ำกันบ่บาดนี่
รัฐบาลจะปล่อยมา
ฮะ
ปล่อยมา
ค่ะ
หน่วยสิบ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็บนล่าง
ค่ะ
เรียกเอา
เลขหาสิไปอยู่ส่วนใดของประเทศไทยบัดนี้จ้ะ
อ๋อ บนล่าง
เดี๋ยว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 มันสิพี่ไปอยู่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้คุณพ่อเป็นคนเขียนตัวเลขนะคะ
เจ๊เยอะเจ๊เยอะ
ตอนนี้เพิ่งจะได้สองคู่นะคะ
ตัวนี้ค้างขอกเลยนะครับ
อันนี้จะเป็นตัวเลขที่คุณพ่อขังไว้เรียบร้อย
เป็นเลขค้าง
อันนี้ค้างไว้นะ
แล้ว
ออกนี้บ่ได้
คะพี่น้อง ค้างคอกไว้
งวดดิ
เก้าสี่กับหกสามค่ะ
ออกนี้บ่ได้
ค่ะ
มึงสิเอาโซ่ขันก็ออกมา
กดอันนี้นะ
จำได้บ่ดิขันบ่บอกบ่บ่ฮู้บ่เนี่ย เออไปดิ โอ้อันนี้มันคือหน่อยมองเขียนเขียนดานนี้มันที่ขาดนี้กันเนาะ
ศูนย์หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด
ไม่มา ด้วยกัน
แม่
ลงไปลงไป สีม่วงเด้สีม่วงว่าท่านเลยจุดให้
ลายมือพริ้วขนาดเลยนะคะท่านผู้ชม
ซุ่มขังไว้นี่บ่จ้าบ่มานำกัน
เหรอเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวไป
อันนี้คือเลขที่คุณพ่อบอกว่าขังไว้แล้ว
อันนี้เลขหลัก
อันนี้เป็นเลขหลัก โอ้เป็นว่าเลขหลักนะคะท่านผู้ชม
หนีบ่ได้
นี้บ่ได้ไปไซบ่ได้เพราะว่า
ไปได้บ่ได้ขังมันไว้แล้วงวดนี้
เลขลักมีเก้าสี่หกสามครับ
ขังไว้แล้วแม่นบ่ค่ะ
เดี๋ยวจะเอาสองจุดทันทีมา
อันนี้คืออหยังค่ะอันนี้
ใช่
อันนี้เขาเอิ้น
อันซุ่มว่องไว้คือหยังค่ะหนึ่ง
ไม่มาด้วยกันพี่เด้
อันนี้คือเลขศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดแปด
ไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกันกับอันนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้มันบ่มานำกัน
ครับ
เนี่ย
อ๋อ ไม่มาด้วยกัน
ผู้ใดไปซื้อเนี่ยทรัพย์สินบนลงน้ำ
อ๋อ แสดงว่าไม่เข้า
ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดแปดจะไม่มาด้วยกัน
จะไปซื้อได้ขาด
ห้ามซื้อ
คำมันซื้อได้กันมันติดเรียกจะเป็นร้อยตัวเลยเนี่ย
อ๋อค่ะ
เข้าใจว่าแล้วเขาจะย่อเรียกให้บ่เกินสองสามคู่
อันนี้บ่ต้องไปสนใจ
บ่ต้องไปซื้อเจ็บบัด
บ่มานำแน่นอน
เจอเดี๋ยวไปซื้อ
ไม่มาด้วยกัน ไม่มาด้วยกัน
กันผู้ใดซื้อเรียกที่อธิบาย
เพียงแต่ไม่มาด้วยกัน
ทำสิ่งเมื่อลงน้ำ
ค่ะ
เดี๋ยวบอกจะไปซื้อซื้อได้ขาดเดียว เพิ่งจะไปซื้อศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแปดเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งซื้อจังก็ตามมันบอกใส่กัน
ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด
ก็ตามมันบอกใส่กัน
แปดนะคะท่านผู้ชม
ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดแปดไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกัน
พี่ เข้าใจบ่
โตใดบัดนี้มานำกันพ่อเขียนก็ได้
เอาเดี๋ยวจะเขียนนี่ไปผมก็ใจห่อนใจนอ
อ่ะรอรอรอ
ไปรุ่นเนาะ
ไปรู้รู้
คุณพ่อกับวัยรุ่นคือกันเราเขียน
ไม่รู้ด้วย
พ่อก็
แบบ
กันละ
สิบแปดปีลูกก็สิบสามปีแล้วเนาะ
ปั๊บปั๊บปั๊บเลย
ที่ ตัวเลขจุดสองมันสิมาแห้ง
ค่ะ
ครับ
ตัวไดโนสิมาแห้งนะคะท่านผู้ชมรอเบิ่งเด้อ อ๋อ คุณพ่อบอกว่าตัวที่จุดสองจุดจะมาแรงนะคะ ถ้าตัวไหนจุดสองจุดจะมาแรงบอกคะ
เออ
แสดงว่าเลขหกนี่มีสองจุดเด้อพ่อ
เออ
ตัวอื่นคือบ่มีจุดพ่อ
เดี๋ยวจะจุดให้เลยไปเลย
โอ้จ้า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 
โอ้ยใจหอดเลย
ใจห่อนอีกแล้ว
เจ้าเขาสั่นก็ลองก็ลองมือเสียได้อยู่ปุ่นเลย
ค่ะ
โอ้ได้ก็ได้อันนี้เขาก็สั่นก็ลองกันเนี่ย
ค่ะพ่อ
คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่อุดรนะคะ
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไป เอาทางดีก่อน
ไม่เกี่ยวกับใครนะคะ เพราะว่าคุณพ่อบอกว่าล็อกไว้แล้วอ้าว
อ๋อครับ จุดสองจุดที่แรกเป็นเลขหก
จุดสองจุด คือว่าบ่มาด้วยกันเนาะ
จุด
คือมาจุดอยู่สองนี่เนาะ
เอาไม่มาด้วยกันทั้งนี้มันเป็นคู่กันทั้งพูดห่วย
ภายใน
อ๋อเลขหกกับเลข
อ๋อ
อันนี้อันนี้ไม่ติดติดติดโยงด้วยกันใน
หกกับห้าจะมา
แสดง
บ้านเนี่ย
ด้วยกันนะคะ
ว่ามันสิแลนมาหากันมันจุดสองจุดคือกัน
ก็จะไปหากันเลย
แลนมาหากัน
จ้ะหกกับห้าจะไปหากัน
ก็จะไปเวลาครูบ้านเลย
อยู่คนละหม่อง
แต่ว่ามันเป็นครูบ้าน
อยู่คนละจังหวัดแต่แลนมาแต่งงานกันบ่เนี่ย
เออก็เลย โอ้ยเขาคุยกันคือมือ
เฮ้ยเราถึงใจลูกเนาะ
จับคู่กันนะพ่อ
เสร็จแล้ว
คุณพ่อคะ
จับคู่บ่ได้ใส่พระเอกกับนางเอกอะ
แสดงว่าเอ่อเลขหกกับเลขห้านะคะท่านผู้ชมเป็นคู่กัน
ดังมากที่สุด
ดังมากที่สุด หกกับห้า
ดังมากที่สุดนะคะ
เออแบบนี้
หกกับห้า
หาครูจุ่มน้อยๆให้เด้อ
ตาเพิ่นก็จับคู่ให้เป็นเลขหกห้าด้วยครับท่านผู้ชม
โอเคแบบนี้
เลขที่มาด้วยกันเป็นหกห้านะครับได้หนึ่งคู่นะครับหกห้านะครับ
ตัวสาม
ตัวสามจุด
อยากไปน้ำ
ตัว
เดียว
เขา
ตัวสามจุดเดียว
ตัวสามมีหนึ่งจุด มีเอียวน้ำเขาบ่เนี่ย
เออ ขอไปน้ำแน่
ขอขอไปน้ำเขา
อ๋ออยากเอียวด้วย
เออ
อ่าคุณตาบอกว่าเลขสามมีหนึ่งจุดจะขอเอียวด้วยนะคะ
เออขอไปไม่ได้แต่
คุณตาคืออารมณ์ดีแท้เนาะมื่อนี้ท่านผู้ชม
หก ห้าสามนะครับ
อาทารุณเด้อค่ะทารุณจักอันไหนสิหนึ่งจุดสองจุดสาม
พี่เด้
เอาแปดก็มีจุดอีกแล้ว
จุด อ๋อ
มันจะมาได้ดิ
พ่อ
เออ
ลูกนึกว่าสิโบมาน้ำกันมันยังมาน้ำกันได้อยู่เนาะ
ใช่ อยู่ใส่
กันนี่แล้วมันมันคู่กันนี่นะ
เอามัน ชุมนี้บอกด้วยกันเด้มันหาครูนึงปีเด้
อ๋อ อ่ะค่ะลูกเข้าใจอยู่ค่ะ
เดี๋ยวพวกนี้ขอขอโอ้ยสูกูไปน้ำแน่ อีพ่อใหญ่ร้องข้อกันแล้วกูอยากไปน้ำสูเรียกงวดนี้มันมาสู้ดิ
ค่ะ ค่ะ
สูจะมาขังกูไรสู้นี่ไร
อ๋อค่ะ
มันออกข้อออกล้น
ค่ะ
งานดีหากล้วย
ค่ะ อืม
สี่สี่มันจะมาหาหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวว่า
เอา
คุณคุณตาเพิ่นก็จับคู่
เดี๋ยวจะ
โอ้เลขสี่จะไปหาหนึ่ง
ให้เป็นเด็กสี่หนึ่งนะครับ
เลขสี่มันจะไปหาหนึ่ง
คือสี่หนึ่ง
อันลูกเข้าใจแล้วเลขหกนี่สองจุดเลขห้ากับสองจุด
อันนี้มันมาอย่างที่เฉยเกิด
หกกับห้านี่คือไปน้ำกัน
เออ
หกห้าห้าหก
ซุ่มจุดเดียวมันจะมาน้ำกันเลยมาด้วยกัน
บันนี้เลขสามกับเลขแปดกับหนึ่งจุดมีเอียวน้ำแน่มันบอกคุณพ่อว่าเมื่อกี้
เออ เออสี่กับหนึ่งสี่มา
สี่กับหนึ่งสี่มา
ก็เอาสามกับแปดนี่ไปน้ำกันบ่พ่อ
เออ
บันนี้สี่กับหนึ่งจุดหนึ่งกับหนึ่งจุด
มันจะมาน้ำกัน
เพิ่นก็สิไปดึงกัน
เออ
เป็นสี่กับหนึ่งหนึ่งสี่บ่พ่อ
เออ
โอ้ค่ะ
มานี่มา
อีหยังอีเนาะบัด
จุ่มนี้บ่ได้ไปเด้อบ่เดี๋ยว
นี่เฮ็ดจะได้ช่วงนั้น
มึงมาขังกูมาหยังไฟใหญ่สูงก็ใช่
ค่ะ
แล้วกูไปน้ำแน่ไปละ บ้าบ่เอาหรอก ตายเถอะมึง
ขาทิมเลยบ่พ่อ
ฆ่าที่บรวจ
ปาด
ตัวใดครับ
ขาตัวใดขาเลขศูนย์
เลขศูนย์นี่ค่ะบ่พ่อ
ฆ่าที่เลย
ขาเลขศูนย์
อ๋อ
ขา
ทีม
ศูนย์ไม่มาแน่นอน
ตัวเดียวนี่บ่ค่ะ
เออ
ศูนย์จะบ่มาหรอครับ
ศูนย์ไม่มาเหรอพ่อ
ไปมา
กากบาททิ้งนี่คือไม่มา
พวกช่างมัน
อ๋อค่ะ
ใช่ไหม
ตัวใดที่มาได้จ้ะเน้นเน้น
ก็ดีๆก็ดี จัดไปสิก็ถือ
จับคู่ให้ลูกแน่บัดนี้ลูก
ก็ดีๆโยงมากสิก็ถือเลยตัว
ถ้าเพิ่นบ่เข้าใจไหมพ่อ
ดีๆ
อ่ะพ่อเขียนเขียน
เอฟซีทางบ้านเพิ่นบ่เข้าใจเด้
พ่อเขียนเป็นคู่ให้ลูกไหมทั้งนี้เนี่ย
จับคู่จับคู่
ที่จับกูบ่
เอ็ดเป็นคู่เป็นคู่แม่ลูกปึกแม่
ที่ที่ปึกบ่
เอาลูกก็บ่ได้เรียนนั่น
ปึกไม่ใช่ปึกได้นี่
วิชาคณิตศาสตร์คืออันพ่อเนาะเขียนเป็นคู่แบบนี้
สี่หนึ่งนะครับ
สี่หนึ่ง
เออคืออยู่แบบนี้
หนึ่งห้า
สี่ห้าเฮ้ย
สี่หาโอ้เลขสี่แม่
เขียนตัวใหญ่ๆจักหน่อยแน่พ่อ
พอสี่ห้าป่ะครับ
ก็ดีดิ
ตาบ่ดีคือพ่อเนาะ
เลขสี่ไหม
อ๋อสี่ห้านะครับ
สี่หนึ่งสี่ห้า
อืม
หนึ่งหาก็ว่าแหน่หมูเจ้าก็ได้เราเขียน
โอ้แม่นระว่าสี่ไหมระว่า
สี่แปด
เอาตีเลขสี่ป่ะนั่น
สี่
เลขสี่สี่
เออ
นี่
แปดคู่ที่สามเป็นสี่แปด
อ๋อเลขสี่นะคะ
เอาเลขสี่คือรีบลงรีบลง
สามแปด
สามแปดหกห้า
หกห้า
หกห้าหาจุดเลย
เน้นๆนะครับ
ป่วนพ่อจุดหาจุดพุ่นเด้อ
เน้นมากเลยครับ หกห้า
อันใดจุดหลายๆแสดงว่าพ่อมั่นใจมันบ่คะ
แสดงคุณ คุณตาทองสุขให้เน้นๆไว้เด้อครับเด้อเลขหกห้า
บอกคุณพ่อ โอ้ค่ะเน้นที่สุดหกห้าใช่ไหมคะเน้นที่สุดหกห้านะคะท่านผู้ชม
สามห้า
สามห้า
แล้วก็มีสติตัวอยู่ชื่อยังหลายตัวเถ้อะ
โอ ค่ะคุณพ่อค่ะ
ครับ
บนล่างได้ดิ
โอ้งาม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 
บนล่าง
เออเป็นบนล่าง
งามค่ะ
มี
บ่หลายบ่หลายมีหกคู่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหมดเนาะพ่อเนาะ
สี่หนึ่ง สี่แปด
หกสุด
แต่ว่าคุณพ่อ
สี่ห้าสามแปด
ช่วยดีเด้
สิเน้นที่สุดคือหกหาเนาะ
หกห้าสาม แต่สามห้า
บักเก้าดิบักเก้าดิบ่อยากให้มันมาดอกแต่ว่าแกก็ขอร้อง
ค่ะ
เพราะยังไงข่อยเป็นน้ำมูเสียเปียงปะดา
ค่ะ
มึงมาหลายงวดแล้วมึงสิมาอยู่บ่ว่าซั่นดอก
ค่ะ
บักเก้านี่ล่ะ
ค่ะให้จะได้บัดนี้พ่อ
บักเก้าดิที
เก้าขอลองให้จะได้บัดนี้พ่อ
แต่มึงมามึงมาเป็นกูก็แปดซะบักห้านี่เป็นไอ้สร้าง้
โอ ค่ะ
บ่จุด
อืม
หมอดี
ค่ะ
บักนี่ตกอันดับแล้วล่ะเพี้ยมันดังดึงพวก
เลขหาบ่พ่อ
พวกห้าพวกหนึ่งพวกพวกพวกสามดังมากที่สุดชื่อใช้กันหลวดถือ
หาหนึ่งหกสามนี่ดังคัก
ถือเป็นได้
ศูนย์นี่บ่ต้องพูดถึง
จากสั่งมันอยู่
โอ้อยากสั่ง
แต่ว่ากี่ไหลได้หมอนี่
แน่นึกว่ากากบาททิมแล้วแม่
โอ้อาจจะลอย
ทราบว่า
อาจจะลอยเนาะครับเบอร์ศูนย์นี่เนาะ
บ่ยอย่าเด้อหน่วยงับไปสิจังซี่ก็ได้หกศูนย์นั่นศูนย์นี่มันบ่เสียปานใดดอกแต่ว่าก็บ่เอามันกันมามันสิมาพี่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หก
พ่อเอาสรุปเลยเนาะ
ครับ
ที่สุดนี่
มีตัวเน้นๆคือหกห้าหกห้าเลขนี้นี่เน้นตัว
อ๋อมีเท่านี้วะค่ะ
สี่หนึ่ง
ใดเน้นหกห้าแล้วก็
สี่ห้าหกห้า
อันนี้ค่ะที่คุณพ่อเขียนให้เนาะ
สี่แปดสามแปดและสามห้าครับ
เท่านี้
สี่หนึ่งสี่แปดสี่ห้าสามแปด
เออ
สามห้าเน้นที่สุดคือหกห้า
เออ
นะคะท่านผู้ชม
เออ
อืม
รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ท่านผู้ชมก็ฟังคุณตา
ใช้จิตวิทยาในการฟังนะคะ
รับประกันเด้อล้านเปอร์เซ็นต์นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เป็นตัวเลขนะคะ
สี่หนึ่งสี่แปด
อันนี้ก็เป็นเพียงตัวเลข
สี่ห้า
นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะก็เป็นตัวเลขนะคะที่คุณพ่อให้มานะคะคุณพ่อ
แนวทาง
อันนี้เขาแปดสิบกว่าแล้ว
สุขนะคะ
ครับ
ค่ะคุณพ่อ
ไม่พลาดเลยแปดสิบกว่าแล้ว
ค่ะ
กี่บ่พลาด
สูตรนี้พ่อผาดจักเทือเป็นพ่อค่ะ
บ่พลาดเป็นร้อยๆเขาซื่อ
ค่ะ
เป็นต้นเป็นด้วยสิบด้วยสิบด้วยสิบตลอด
คุณพ่อรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
เป็นด้วยสิบเด้อเลขเป็นด้วยสิบ
ค่ะ ตัวที่พ่อบอกว่า
ด้วยสิบง่ายๆด้วยสิบนี่ผู้จักจะบอก
สี่หนึ่งสี่แปดสี่ห้า
รัก
สามแปดหกห้าและสามห้าเน้นที่สุดคือหกห้า แม่นบ่พ่อ เน้นที่สุดคือหกห้านะคะ รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชม
หกก็ผ่ารับประกัน หยุดไป หกจังละห้าแล้วเหรอรับประกันเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าดีนะสัตว์สองตัวนี่
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมนี่ก็เป็นแนวทางจากคุณตาท่องสุกนะคะเนาะ เพิ่นกะเป็นคนที่แบบอารมณ์ดีสดชื่นนะคะท่านผู้ชมเป็นคุณตาของน้องปลายเขานะคะท่านผู้ชมมื้อนี้เข้ามาหาน้องปลายเขานะคะ แต่ว่าก็เจอคุณตาก็เลยขอแนวทางจากคุณตา หลายคนก็ทักทาย เอฟ ซี มาว่าโอ้คุณตาเพิ่นอารมณ์ดีเนาะมีตัวเลขแนวทางโชคลาภมาฝาก ถูกพิษบ่ว่ากันเพิ่นว่าแต่ก็ขอให้มาได้มาเว้ามาจ๋ามาคุยกับคุณตาเนาะค่ะเนาะ
ก็อยากเห็นหมู่ที่ละ
ค่ะ เห็นเพิ่นสดชื่นอารมณ์ดีก็จะทักทายอยากคุยนำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อัน
ก็ดีใจ ไปล่วงโลดทุบบุบถึกแท้ๆ
ค่ะ มื้อนี้เจ๊ตังก็มีตัวเลขโชคลาภมาฝากนะคะ
ท่านผู้ที่
ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกเด้อท่านผู้ชม
ผู้อยากรู้จักเลขก็มาเอาหลักทุนนี้ไปซื้อ เอาหลักทุนนี้ไปซื้อก็ถึกแล้วนี่
ค่ะ ก็ชมเพื่อความบันเทิงนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิมาติดตามใหม่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ
แค่นั้นแหละ เออ
มาฝากคุณตากะบ่หลายดอกท่านผู้ชมร้อยสองร้อยนี่แหละค่ะพ่อคุณตาได้ซื้อยาสูบยาหยังเนาะค่ะเนาะน้ำชากาแฟเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าโชคดีในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะมีน้ำใจมาฝากคุณตานะคะ
ที่บ่มีรถจอดต่อไปเต็มเทียนหมดแหละ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขุสุขคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ที่บอกไปตลอดเด้อ
สวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เจ๊ตังคนภูไทยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณตาสุขด้วยนะคะ ที่ให้แนวทางโชคลาภนะคะ ท่านผู้ชม ชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อเอ่อใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจใหม่เจ๊ตังคนภูไทยสมเด็จนะคะ มีเพจใหม่แล้วก็เพจเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ